สวัสดีครับ วันนี้นะครับ พบกับช่องกุ้งโชคทองพูลอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาเปลี่ยนซีลแขนยกนะครับ กุ้งซึมซึมนะครับ ซื้ออะไรมาเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับเป็นปลอกซีลนะครับ มีโอลิงนะครับ แล้วก็มีซีลนะครับผม มาดูกันนะครับ คลิปนี้ครับ ทำเองครับไม่ต้องง้อช่างนะครับ รั่วข้างเดียวนะครับ เราก็เปลี่ยนข้างเดียวก่อนนะครับ เบอร์สิบ เปลี่ยนง่ายๆนะครับ ขันน็อตตัวเดียวครับซีลหางยก ยันม่าครับ นี่นะครับ มันรั่วตรงนี้นะครับ แล้วก็ ถอดออกมาแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะเป็นฝาปิดนะครับ เราต้องถอดแขนออกก่อนครับ ออกยากนิดนึงครับผม เวลาออกใจเย็นนะครับ ใจร้อนไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะพังครับ นี่เป็นยันม่าสีเก้าแรงครับ อ่าออกมาแล้วนะครับ หนึ่งชิ้นนะครับ กล้ามปู ก็จะมีแหวนนะครับอยู่ในนี้นะครับ แหวนแล้วก็มีโอลิงครับหนึ่งตัว แล้วก็ จะมีโอลิงอีกหนึ่งตัวนะครับ เราต้องใช้ไขควงนะครับ นี่ครับ สองแล้วครับ อันนี้เป็น แหวนล็อกซีลนะครับผม แล้วก็ตัวต่อไป นะครับ เดี๋ยวรอดูตอนถอดเสร็จนะครับผม ตอนนี้ซีลออกมาแล้วนะครับผม ตัวนี้เป็นตัวที่ต้องเปลี่ยนนะครับ แล้วก็